ศึกครานี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก เพื่อนเราอยู่ฝั่งฝ่ายหน้าแนวหน้า เราจะนั่งดูกระไรลือ เราต้องไปช่วยเพื่อนของกระเรากัน
กับเรา
เราปล่อยเพื่อนเราในศึกสงครามครานี้แล้ว เรายอมไม่ได้ ทัพเราทัพใหญ่ เราต้อง
เอายิงยิง
สองแปดหนึ่งแปดพิกัดของเรากระไรลีหันพิกัดปืนอาร์เซนอล ปรับทิศทางให้ดีแนวเราแนวซ้ายแนวหมอบดิเฮ้ย เพื่อนข้าจะไปช่วยกระไรแล้ว เอ็งรอข้ารอสักเที่ยงไม่นาน ข้าจะไปตามอโยธยามา รอข้าไกลนี่ ข้าจะไปตามแคว้นอโยธยามา คือครานี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก ถ้าข้าไม่ได้กลับไป ฝากบอกอีหน้าของข้าด้วยข้าคิดถึงมันมาก ไอแดงลูกข้าข้ายังไม่เคยเห็นหน้ามัน ข้าคิดถึงไอแดงสิเหลือเกิน ไอแดงลูกพ่อ ถ้าพ่อไม่ได้กลับไปนี่ ฝากดูอีนางเมียข้าให้กระดีเลย
ก็ดีดื้อ
พายเรือไปที่ริมแม่น้ำ อีนาข้ามันตั้งครรภ์ ดูแลมันดีๆด้วย สู้เพื่อชาติ ตายเพื่อบ้านเมือง ตายนอนเล่นกันเถอะเราอะ ปล่อยมันยิงกันเองวะเราก็พักผ่อนหย่อนใจปวดขาแล้วเนี่ย ขอที่ประจำใจหนึ่งหนึ่งอย่าง นักรบไทย ไม่เคยเป็นทาสใคร แต่เป็นทาสของไอ้สัน